จากประกาศล่าสุดกฎอัยการศึกที่หลายพื้นที่ของจังหวัดสระแก้วนะครับคุณผู้ชมโดยเฉพาะพื้นที่บ้านหนองจานที่พบว่าเขมรบุกรุกเข้ามาเป็นจำนวนมากนะครับในประกาศนั้นจะมีการออกข้อบังคับการกระทำผิดกฎหมายหากเขมรกระทำผิดกฎหมายฝ่าฝืนเข้ามาในประเทศไทยหรือว่าทำลายทรัพย์สินของทางราชการนะครับก็จะมีอัตราโทษตั้งแต่จำคุกไปจนถึงสูงสุดก็คือจำคุกตลอดชีวิตแล้วก็ประหารชีวิตกันเลยทีเดียวนะครับงานนี้ต้องบอกว่าหนาวๆร้อนๆแล้วนะครับสำหรับคนเขมรเองนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าภายหลังกองทัพภาคที่ 2 ประกาศกฎอัยการศึกออกมาแล้วมาตรการต่างๆที่บอกว่าจะดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดกับคนเขมรนั้นเนี่ยนะครับจะเริ่มปฏิบัติการเมื่อไหร่นะครับเพราะถ้าจับกุมดำเนินคดีถือว่าเป็นการเชือดไก่ให้ลิงดูอย่างแน่นอนนะครับโดยเฉพาะคนที่ชื่อว่ากำนันลีซึ่งเราก็ได้ รับทราบข้อมูลข้อเท็จจริงแล้วนะครับว่าเป็นหัวหน้าแก๊งหรือว่าเป็นหัวโจกในพื้นที่บ้านหนองจานนะครับ สำหรับกฎอัยการศึกไม่ได้เอามาจับกุมคนไทยนะครับแล้วก็ไม่ได้เอามาควบคุมแค่จัดระเบียบความเรียบร้อยในพื้นที่สำหรับคนไทยเท่านั้นแต่สำหรับคนเขมรหากบุกรุกเข้ามาอีกหากเข้ามารื้อรั้วอีกนะครับหลังจากนี้จะต้องถูกจับกุมดำเนินคดีตามกฎหมายฟังช้าๆชัดๆช่วยแชร์ต่อบอกต่อไปถึงคนเขมรด้วยนะครับให้ออกไปจากพื้นที่ได้แล้วเพราะไม่เช่นนั้นหากถูกจับกุมจริงคุณจะต้องติดคุกประเทศไทยขึ้นศาลทหารชัดเจนนะครับเนื่องจากเป็นพื้นที่ของการประกาศกฎอัยการศึกไปเป็นที่เรียบร้อยช่วยกันบอกต่อแชร์ต่อกันด้วยครับ เสร็จสมบูรณ์แล้วครับสำหรับ Easy Coffee โดยทีมข่าว EasyYukhon คุณผู้ชมครับผมร่วมกับผู้เชี่ยวชาญตามหาสูตรนะครับของกาแฟที่ผมกินมาทั้งชีวิตผมอยากกินกาแฟที่ดูแลสุขภาพมีทั้งวิตามินแล้วก็มีเห็ดสมุนไพรนะครับที่ขึ้นชื่อเรื่องนี้เลยครับเรื่องสมองเรื่องความจำเรื่องระบบประสาทเรื่องของสายตาเรื่องของ หลอดเลือดเรื่องของหัวใจคุณผู้ชมครับชุดละแค่เพียง390 บาทเท่านั้นนะครับหากคุณผู้ชมสนใจเนี่ยนะครับก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือจะเข้าไปในลิงก์ไลน์ด้านล่างข่าวนะครับไม่ว่าจะอยู่ในเพจหรือว่าอยู่ใน YouTube นะครับหรือไม่คุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปในกล่อง Inbox พูดคุยกับทางทีมงานได้เลยนะครับชุดละ390 บาทนะครับมีทั้งหมดเนี่ย10 ซองนะครับผมเน้นมาเพราะว่ากินกาแฟมานานละอยากได้กาแฟที่กินแล้วก็ทำให้มันตื่นตัวกระฉับกระเฉงยังคงรักษาความอร่อยสู้ยี่ห้อแบรนด์ดังๆได้แต่ได้ที่แตกต่างอะไรฮะก็คือดูแลสุขภาพนะครับช่วงนี้ถ้าผมไปไหนมาไหนหลายคนก็ทักว่าผมดูเหมือนว่า หน้าตาผ่องใสขึ้นแล้วก็มีรูปร่างที่ดีขึ้นใช่ครับผมก็ พยายามดูแลรักษาสุขภาพนะครับทั้งควบคุมน้ำหนักทั้งหาของมีประโยชน์ทั้งออกกำลังกายทุกอย่างมันต้องมาพร้อมกันนะครับเพราะนั้นกาแฟ Easy Coffee ที่ผมเลือกมาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมสามารถเอาไปกินได้กับหลายอย่างนะครับนะจะไปเติมน้ำตาลเองก็ได้มันเป็นกาแฟดำนะฮะเติมตาลเติมครีมเองหรือจะไปผสมในโกโก้น้ำส้มน้ำมะพร้าวผสมได้ทุกแบบเลยครับ เพราะว่าทางผู้เชี่ยวชาญทีมงานที่เขา เราทำงานมาหลายเดือนนะครับ เขาออกแบบมาเพื่อมันง่ายที่สุดแต่สาระสำคัญก็คือตอบโจทย์พี่ยุคน ดูแลสุขภาพ ความทรงจำสมองนะระบบประสาทเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้างหากคุณผู้ชมสนใจนะฮะและก็รายได้แน่นอนครับเหมือนเดิมครับส่วนหนึ่งสนับสนุนทีมข่าวเอาไปทำกิจกรรมข่าวเอาออกโลดแล่นในสนามนะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมช่วยเหลือชาวบ้านช่วยเหลือสังคมนะครับผมทำแบบนี้มาตั้งแต่ขายแหนมละขายไส้อั่ววันนี้ทำกาแฟเพราะว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยอยากตอบโจทย์ตัวเองก่อนนะครับตอบโจทย์ตัวเองก่อนส่วนใครจะมองว่าผมเป็นนักข่าวขายของ ผมก็ไม่รู้จะไปถกเถียงกับคนเหล่านั้นเนี่ยมันได้อะไรขึ้นมานะครับ องค์กรผมมีคนเนี่ยนะครับหลายสิบชีวิตอ่ะคุณผู้ชมนึกออกไหมครับต้องดูแลเขาต้องจ่ายเงินเดือนจ่ายโอ้โหค่าน้ำค่าไฟค่ารถค่าราถ้าหาเงินไม่ได้แล้วจะไปทำเป็นองค์กรยังไงก็ไปเป็นลูกจ้างพนักงานบริษัท ให้มันจบเรื่องสิ้นเรื่องสิ้นราวไปแบบนั้นแต่ผมมีความตั้งใจที่อยากจะเป็นองค์กรข่าวที่เป็นปากเป็นเสียงแล้วก็ช่วยเหลือสนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยต้องออกมายืนอยู่ด้วยลำแข้งของตนเองนะฮะเนี่ยฮะ Easy Coffee นะครับชุดละแค่เพียง390 บาท1ชุดมี10ซองนะครับหากสนใจพิมพ์สนใจสนใจหรือด้านล่างนะครับมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปได้เลยนะครับหรือก็ inbox ก็ได้นะครับง่ายๆเลยครับ สำหรับส่วนประกอบนะครับก็จะใช้กาแฟอาราบิก้านะครับที่ช่วยในระบบเผาผลาญแล้วก็เป็นกาแฟอย่างดีหอมมากครับคุณผู้ชมครับส่วนนี่แหละครับที่ผมบอกว่าต้องดูแลรักษาสุขภาพเลยนะครับ ผมในวัยที่กำลังจะอายุใกล้40 ปีก็ต้องบำรุงกันสักหน่อยเห็ดหลินจือครับคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระต่อต้านการเสื่อมของเซลล์สมองป้องกันอัลไซเมอร์พาร์กินสันและบำรุงดวงตาเห็ดยามาบูชิตาเกะฟื้นฟูและเสริมสร้างเซลล์ประสาท เซลล์สมองป้องกันพาร์กินสันอัลไซเมอร์ซึมเศร้าและเสริมความจำให้ดีขึ้นถั่งเช่าครับช่วยลดอาการอักเสบเสริมสร้างระบบประสาท ป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมองและเสริมสร้างความทรงจำหัวชิคอรี่ครับพรีไบโอติกสร้างสมดุลให้กับระบบร่างกายให้ความหวานจากธรรมชาตินะครับเห็ดชิตาเกะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลด้วยป้องกันแบคทีเรียและก็เนื้องอกเห็ดไมตาเกะครับเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมองนอกจากนั้นเรายังมีวิตามินนะฮะเป็นวิตามิน A บำรุงสายตาช่วยการมองเห็นวิตามิน B5 นะครับกระตุ้นสร้างเซลล์ใหม่บำรุงระบบประสาทสร้างภูมิคุ้มกันและวิตามิน B12 นะครับ บำรุงสมองระบบประสาทและป้องกันภาวะสมองเสื่อมคุณผู้ชมจะเห็นเลยนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมเน้นไปที่เรื่องของการ ดูแลสุขภาพร่างกายให้เข้มแข็งให้แข็งแรงนะครับเพราะว่าวัยทำงานบากบั่นนะครับเป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนี่ก่อนเลยครับระบบสมองความทรงจำระบบประสาทหลังจากนั้นก็มาที่หลอดเลือด หัวใจ นะครับทำให้ร่างกายเนี่ยนะครับมันมีความสมบูรณ์แล้วก็เติมวิตามินลงไป รับประกันครับว่าผมทำข่าวหาข้อมูลศึกษาข้อมูลมาหลายสิบปีนะครับการที่จะเลือกกาแฟให้กับตัวเองสักชุดหนึ่งเนี่ยนะครับคือพูดง่ายๆผมไม่อยากกินกาแฟทั่วไปแล้ว มันไม่มีประโยชน์อ่ะมันได้แต่กินกาแฟ ผมอยากกินวิตามินเข้าไปด้วย ผมอยากมี โอ้มันเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มราชาสมุนไพรเห็ดเลยนะครับ ที่ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วนะไป search เนี่ยเป็นของชั้นเยี่ยมอยู่แล้วนะผมก็เอามาผสมกัน แล้วก็ตอบโจทย์ตัวเอง แล้วก็กินเองด้วยนะครับ ของแท้แน่นอนนะ อย่างที่ผมบอกอะช่วงนี้ผมไปไหนมาไหนคนจะทักหน้าตาผมผ่องใสมากขึ้นนะครับ น้ำหนักผมก็ลงนะแต่ผมทำหลายอย่างพร้อมกันไปไงออกกำลังกายควบคุมอาหาร เลือกของที่มีประโยชน์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่ผมเลือกมามีประโยชน์แน่นอนนะคุณผู้ชมสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับในคอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือเอาชัวร์นะครับมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับหรือ inbox นะครับ ชุดละ 390 บาทเท่านั้น ขอบพระคุณที่เอ็นดู และก็สนับสนุนทีมข่าวของ Easy News Easy Yukhon มาโดยตลอด ผมก็จะเป็นปากเป็นเสียงให้กับคุณผู้ชม และจะไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอน ขอบพระคุณครับ